สวัสดีครับกลับมาพบกับนัทฟอสไนครับกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับซึ่งแน่นอนว่าตัวนัทเองนะผมยังมีเรื่องราวฟุตบอลมาพูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเหล่านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ทางนัทฟอสไนน์กันด้วยนะครับส่วนพี่ๆท่านไหนที่ต้องการจะได้รับในเรื่องของคลาสเรียนพิเศษในเรื่องของชาวเราแบบนี้ครับก็มาเจอกันได้ครับผมที่ แอท เอ็น ที เอฟ เก้า นะผมซึ่งในนั้นนะมีในเรื่องของความบันเทิงครบวงจรและเต็มรูปแบบให้กับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับนะส่วนใครที่อยากจะไปคุยกันเพิ่มเติมนะครับผมแน่นอนว่าความบันเทิงครบวงจรแบบนี้รวมถึงความมั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ไม่ทำให้พี่ๆผิดหวังแน่นอนนะครับมาดูกันครับสำหรับวิชาที่นัทจะพามาฝากกันครับวิชาแรกกันเลยครับเป็นรายการฟุตบอลลีกเอิงนะครับซึ่งจะเป็นการเพลย์ออฟระหว่างทีมที่เลื่อนชั้นจะเลื่อนชั้นกับทีมที่จะลุ้นหนีตกชั้นนะครับทางด้านของเม็ดที่จะเจอกับแรงครับวันนี้นะครับผมต้องบอกได้เลยว่าตอนนี้นะครับผลงานของเม็ดนะผมถือว่าค่อนข้างดีครับจบในลีกเป็นอันดับสามนะแล้วก็ผ่านรอบล่าสุดผ่านหน้าของดันเคอร์มานะครับทำให้ต้องมาเจอกับแรงครับที่อยู่อันดับสิบหกนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของผลงานก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าเม็ดนั้นผลงานดีกว่าแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผลงานในลีกเดินนะครับส่วนทางด้านของแรงนะครับก็อย่างที่รู้กันดีว่าก่อนหน้านี้ก็เร่งมาครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะทำแต้มได้มากกว่านี้นะทำให้ต้องมาหนีเพลย์ออฟกันไปครับในเรื่องความพร้อมมันก่อนครับความพร้อมของเม็ดนั้นมีตัวผู้เล่นนะครับเรียกได้ว่าครบครันครับไม่มีปัญหาบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนใดๆครับได้ทางด้านของเจ้าซาบันยี่และทางด้านของเฮนนะครับมาเป็นตัวความหวังนะในค่ำคืนวันนี้นะครับส่วนทางด้านของแรงครับก็มีจุนยะอิโตะครับรวมถึงด้านของพีฟ็อกครับผมเป็นตัวความหวังเช่นเดียวกันนะครับส่วนในเรื่องส่วนตัวแล้วครับนับมองว่าในเรื่องของทั้งโจทย์เองแล้วก็ในเรื่องของประสบการณ์นี้ถามว่าเม็ดเนี่ยประสบการณ์ดีจริงนะผมมีฟอร์มเล่นที่ดีจริงๆแต่ด้วยในเรื่องของการมาเจอกับทางด้านของแรงที่เพิ่งจะเจอเสือสิงห์กระทิงแรกในลีกเอิงมาแล้วก็สุดท้ายถึงแม้ว่าจะมาไม่ถึงฝั่งฝันครับแต่เรื่องในการสอบถือว่าทำได้ดีครับเพราะฉะนั้นวันนี้นัดยังมองว่าสุดท้ายแล้วนะผมฝั่งทางด้านของแรงครับจะเป็นฝ่ายที่นะผมสอบผ่านในเกมวันนี้ครับอย่างน้อยมีดีไว้อาจจะไม่แพ้ไปครับแล้วไปดูกันในเกมที่สองนะครับวันนี้ให้มองทางด้านของแรงไว้ก่อนเลยนะครับส่วนวิชาต่อไปครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นเกมใหญ่ประจำค่ำคืนวันนี้ครับนั่นคือนะครับเกมนัดชิงชนะเลิศยูโรป้าลีกระหว่างทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์ครับที่จะเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอ่าแน่นอนว่าวิชานี้เป็นวิชาหลักเลยครับช่วงหลังมานี้ครับปรากฏว่าท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเป็นฝ่ายที่ทำงานได้ดีกว่าในการเจอกับแมนยูเกือบทั้งหมดเลยครับในรอบ สี่ห้า ครั้งล่าสุดที่ผ่านมาปรากฏว่ายูไนเต็ดยังไม่เคยเอาชนะทางด้านของสเปอร์ได้เลยนะผมทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยผูกขาดมาโดยตลอดนะครับส่วนผลงานในตอนนี้ครับผมท็อตแนมฮอสเปอร์ของอังเก้ปอสเตโตคูครับผมห้าเกมหลังสุดของการสอบของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าเริ่มกลับมาทำผลงานได้ดีโดยเฉพาะในรายการนี้นะผมแต่ว่าผลงานในลีกเองเพิ่งจะแพ้มาสองเกมเลยครับไม่ว่าจะเป็นการแพ้ทั้งแอสตันวิลล่าและก็คริสตัลพาเลซด้วยนะส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ผลงานดีเช่นเดียวกันครับในรายการนี้ยังไม่เคยแพ้กับใครนะครับผลงานในลีกครับผมกลับมาก็ยังคงไม่ดีเช่นเดียวกันนะผมแพ้ไปถึงสามเกมติดในอังกฤษนะไม่ว่าจะเป็นการเบรนท์ฟอร์ดนะครับจะเป็นการแพ้ทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วก็ล่าสุดครับไปแพ้เชลซีมาด้วยแต่ในเรื่องรายการนี้น่าจะเน้นเต็มที่เลยนะครับสำหรับความพร้อมวันนี้ฝั่งสเปอร์นะผมหลักๆจะขาดผู้เล่นอยู่เยอะเหมือนกันครับลูคัสเบิร์กวาวเจเมดิสันเดยันคูลูเซฟสกี้ราดูดากูซินนะครับวันนี้จะไม่พร้อมในค่ำคืนวันนี้ครับ จะได้เบรแนนจอห์นสันโดมินิกโซลันกี้นะครับรวมถึงด้านของซอนเฮอร์มินครับมาเป็นกำลังสำคัญนับแดนกลางก็จะใช้เบนตังกูอีบิซูมาปาฟซาเกมรับฟันเดอร์เฟนโรเมโรนะครับส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับข่าวดีเลยคือการได้เดียโก้ดาโลครับโจซัวเซิร์กซีและเรนนี่โยโรกลับมาสู่ทีมอีกครั้งครับบวกกับตัวเก่าๆที่กลับมาในตอนนี้อย่างอามัดเดียโลก็น่ากลัวใช่ย่อยครับวันนี้ผู้รักษาประตูก็อังเดโอนาน่าแม็กควายโยโรลินเดเลิฟแดนกลางอูกาเต้คาเซไมโลครับดอกูมัสซาอุยครับอามัดบูโน่และอาจจะใช้ฮอยลูนไปก่อนแล้วค่อยส่งซักซี่ลงมาก็เป็นได้นะสำหรับค่ำคืนวันนี้ก็แน่นอนว่า full team ทั้งคู่เลยครับแต่ส่วนตัวนั้นยังมองว่าสุดท้ายแล้วบรรดานักเตะพวกเขาทั้งคู่นะผมยังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มไม่ค่อยดีมานะครับผมวันนี้มาเจอกันถ้าถูกที่ถูกเวลาแน่ใส่กันยับเลยเพราะฉะนั้นไปดูในเรื่องการดูดาวได้เลยครับวิชานี้อาจจะไม่จบลงภายในเก้าสิบนาทีก็เป็นได้ครับน่าจะซัดกันหนัวนะครับวันนี้ใครที่ชอบดูความสนุกตื่นเต้นมาดูกันเลยที่ค่ำคืนวันนี้ครับนัดให้เลือกไปดูดาวครับเก็บเป้ขึ้นไปดูดาวข้างบนได้เลยนะครับนะใครที่ชื่นชอบนะผมเรื่องราวฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมมาพูดคุยกันนะมาทักมาทายกันได้นะครับ แอท เอ็น ที เอฟ เก้า ใครที่อยากได้รับในเรื่องของคลาสฟุตบอลนะครับที่ในเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยมีดีมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนความบันเทิงเต็มรูปแบบรอพี่ๆอยู่ในคลาสครับแล้วเรามาเจอกันนะครับสำหรับวันนี้ขอให้วันนี้ครับผมเป็นวันที่ดีครับมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นแชมป์นะครับผมรายการยูโรป้าลีกกันด้วยครับแล้วมาเจอกันพี่ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ